ฟิล์ม รัฐภูมิเผยหมดเปลือกปมลูกลั่นไม่มีเหตุการณ์นั้นไม่มีผมวันนี้ ย้อนกลับไปหลายปีก่อนเกิดประเด็น Talk of the Town ของพระเอกหนุ่มฟิล์ม รัฐภูมิกับเรื่องราวของลูกล่าสุดอีทโปงลางเผยคลิปเชิญชวนฟิล์ม รัฐภูมิมาร่วมพูดคุยซึ่งมีบางช่วงบางตอนอีทได้ถามถึงเรื่องปมดราม่า DNA ลูก ซึ่งฟิล์มก็ได้ตอบกลับว่าผมไม่เสียใจกับเรื่องที่ผ่านมาคุณผู้ชมที่ฟังเราอยู่คงคิดว่าเหตุการณ์นั้นแน่เลยที่มีเรื่องราวใหญ่โตลูกใครหว่าตอนนั้นแต่เชื่อไหมพอดีผมรู้อยู่แล้วผมไม่เคยทุกข์เลยและผมก็ไม่เคยโทษว่าถ้าย้อนเวลากลับไปไม่อยากให้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นมันไม่ใช่ จากเหตุการณ์นั้นทำให้ผมโตขึ้นมากทำให้ผมได้ไปเรียนต่อต่างประเทศทำให้ผมได้ไปเรียนการตลาดทำให้ผมเรียนจบปริญญาโททำให้ผมมีเพื่อนฝรั่งทำให้ผมมีธุรกิจเยอะแยะมากมายผมไปอยู่เกือบ2ปีเพราะผมถูกพักงาน2ปีเพราะมันไม่มีอะไรทำถ้าหากไม่มีเหตุการณ์แบบนี้ผมก็คงไม่มีวันนี้ผมก็คงร้องเพลงเล่นละครอยู่ไม่มีอะไรสำรองถ้าเกิดผมไม่มีวันนั้นถ้าผมประมาทกับชีวิตโควิดเกิดขึ้นผมคงไม่มีเงินดูแลพ่อแม่ผมผมรู้สึกโคตรดีที่เจอเหตุการณ์แบบนั้นไม่มีอะไรอยากย้อนมันเป็นเหตุการณ์ที่ดีทั้งหมดและเราก็อยู่กับความถูกต้องเสมอ ปัจจุบันฟิล์มเผยว่าทำธุรกิจอาหารเสริมความงามคอสเมติกเปิดสถาบันสอนรับเทรดหุ้นสอน motivate คอร์สต่างๆนำเข้าอุปกรณ์การแพทย์แมสเจลแอลกอฮอล์ล้างมือทำ production ผลิตละครรายการส่งช่องต่างๆธุรกิจที่กำลังจะกลับมาเปิดคือทำทัวร์เปิดมา10 ปีแล้วแต่โดนโควิดไปก็น็อกเหมือนกัน ตอนนี้จะกลับมาแล้วทำธุรกิจมาเยอะเจ๊งเยอะกว่าเรื่องปกติ